วิธีใช้ระบบ Car Care นะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ ก็ตั้งไว้ว่าแอดมินแล้วก็รหัสผ่าน123นะครับ เข้าสู่ระบบเข้ามา ก็จะเป็นหน้า dashboard ของตัว User นะครับ ตัว User ก็จะมี ให้เพิ่มผู้ใช้งานนะครับเดี๋ยวค่อยไปทีละ อันนะครับ อันแรกจะเป็นผู้ดูแลระบบนะ มีผู้ดูแลระบบก็มีผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานอาจจะเป็นพนักงานในร้านอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ ใช้งานลบทิ้งได้ กดเพิ่มได้ครับ ก็ไปเลย001สมมติตั้งว่า001แล้วกัน ตำแหน่ง ผู้จัดการร้าน เป็นผู้ใช้งานเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นแอดมิน สถานะใช้งานกดเพิ่มเข้าไป มาก็กดเพิ่มได้ ต่อมาเราก็มาเพิ่มประเภทบริการครับ ประเภทบริการ ก็กดเพิ่มประเภทบริการลงไปนะครับ เช่น ล้างรถตู้ นะครับ ล้างรถตู้ ล้างรถยนต์ทั่วไป นะครับ ล้างมอเตอร์ไซค์ อะไรประมาณนี้ครับ บางคนอาจจะแบบ ล้างห้องเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพิ่มไปประเภทบริการ ต่อมานะครับ มาตั้งค่า Line Token นะครับ Token Line กลุ่มครับ ก็คืออาจจะมีการแจ้งเตือนว่า มีรถมานะ รถกำลังเข้าล้างนะ ล้างเสร็จแล้วนะ มา เป่าแห้ง มาล้างเบาะอะไรก็ว่าเช็ดเบาะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ล้างล้ออะไรเงี้ย ก็มีการไลน์กลุ่มกันในร้านคาร์แคร์นะครับ วิธีการสร้าง Line Token เพื่อแจ้งเตือนผ่าน Line ครับทำดังนี้นะครับ ก็คือ 1 ต้องไปสร้าง Line กลุ่มก่อนนะครับที่ Line นี่ครับผมก็สร้างขึ้นมาครับ ชื่อกลุ่มว่า Test Car Care นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเอา Line Token นะครับ ก็ไปที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Line Notify ครับ เข้าไปที่ Line Notify พอเราเข้าที่ Line Notify นั้นเนี่ย เข้าสู่ระบบครับ โดยตั้งค่าเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลของตัวเองนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะเจอชื่อ Line ของตัวเองครับ ตรงนี้ กดคลิกแล้วไปที่หน้าของฉันครับ เรากดคำว่าออกโทเค็น ตรงนี้เรา search นะครับ ค้นหากลุ่มของเราครับ ผมตั้งชื่อว่า Test Car Care ถูกไหมครับ มี Car Care นี่ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ตั้งชื่อที่มันแจ้งเตือนนะครับ ชื่อว่า alert หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ครับ แจ้งเตือน alert อะไรก็บอกมาครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลย เสร็จแล้วกดคำว่าออกโทเค็น เสร็จแล้วจะได้เลขโทเค็นครับ ให้เรากดคัดลอก นะเสร็จแล้วเราก็มาที่ตรงตั้งค่าโทเค็นรายกลุ่มนะครับ ใส่โทเค็นที่เรา Copy มาเมื่อกี้ครับ กดแก้ไข เห็นไหมครับ ก็จะเป็น LINE Token ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือวิธีการตั้งค่า Line Token นะครับ ต่อมาเนี่ยเราตั้งค่า Line Token แล้วตั้งชื่อผู้ใช้งานแล้วตั้ง ประเภทบริการแล้วต่อไปก็เป็นลูกค้าครับ ก็มาเพิ่มลูกค้าใหม่ ก่อนที่เราจะเพิ่มลูกค้าใหม่นะครับ ให้เราเอา Line Token เนี่ยที่เราทำเมื่อกี้ เอาไปใส่ในกลุ่มก่อนครับ ให้มาที่กลุ่มของเรานะครับ Test Car Care นะครับ แล้วก็กดเชิญครับ พิมพ์คำว่า Line นะครับ แล้วก็ Notify ครับเนี่ย Line Notify กดเชิญเข้ามาครับ เดี๋ยวบอทจะเป็นคนตอบให้นะครับคนตอบให้ คราวนี้ใส่เลยครับ นาย รถ เลอะ ฝุ่นก็เยอะ เบอร์โทรไปครับ ใส่เข้าไป หมายเหตุกก1234กทมอะไรก็ว่าไปครับ สถานะใช้งาน กดเพิ่มเข้าไปครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ไปที่บริการครับ ที่บริการ เพิ่มบริการครับ ลูกค้า ล้างรถตู้ หมายเหตุอาจจะใส่ แค่นี้ก็พอ กดเพิ่ม พอกดเพิ่มปุ๊บเนี่ย มันจะแจ้งเตือนไปที่ไลน์เลยนะครับ เห็นไหมครับ นายรถเลอะฝุ่นก็เยอะล้างรถตู้ครับ ทะเบียน หมายเหตุก็คือทะเบียนรถ นะครับ มีงานใหม่เข้ามา ก็จะมีงานใหม่เข้ามา คือมีรถเข้ามาใหม่อ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็ไปอยู่ที่รอส่งงาน เห็นไหมรอส่งงาน โอเค คราวนี้ก็กดส่งงานครับ กดส่งงาน ก็คือล้างเสร็จแล้วอ่ะครับ กดส่งงานคือล้างเสร็จแล้ว ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วครับ กดส่งงานปุ๊บ ตรงรอส่งงานก็จะหายไปครับ มันก็จะอยู่ไปที่ส่งงานแล้ว นี่ครับ ไปอยู่ที่ส่งงานแล้ว มันก็จะบอกว่านี่ส่งงานเรียบร้อยแล้ว รับรถตู้หมายเหตุ รับงานส่งงานจบ นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ ระบบ คาร์แคร์นะครับ